ฮัลโหล สบายดีพี่น้องเบิดสุคนเด้อ สำหรับคลิปนี้บุตรจะมาเว้าเรื่องการคุมน้ำหนักเนาะและการกินเนาะ เพราะว่าเดือนที่แล้วบุตรน้ำหนัก ห้าสิบสี่ กิโลเนาะ ตอนนี้เฮามาชั่งเบิ่งจากการควบคุมอาหารและออกกำลังกายเสมอต้นเสมอปลายว่ามันเหลือเท่าใดเนาะ ไปเฮาไปเบิ่งนำกันเนาะ คนเนาะ มื้อนี้บรรยากาศดีหลายเนาะ บ่ได้แดดเนาะ บรรยากาศกำลังดีเลย อู้น้องมาเฮาไปซื้อ ไปซื้อกับข้าวกินมื้อนี้เนาะข้อยบ่ได้เฮ็ดกับข้าว ไปซื้อกับข้าวกิน บรรยากาศดีแต่ตอนเช้าเนาะแบบแดดกำลังดีนะ แดดกำลังดีพี่น้อง ทุกคนน้ำหนักของข้อย คือ สี่สิบสามจุดห้าสิบ สำหรับมื้อนี้เนาะ บรรยากาศดีหลาย <laughs> บรรยากาศดี